สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้าน BB Gun เช่นเคยนะครับ วันนี้บอยพามารับชมเจ้าตัว MK18 ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แต่คนละรุ่นตัวล่างจะเป็น E&C 620 S3 M4 นะครับรางหน้า 12 นิ้วครับ ตอนนี้หน้ายาวนะ สีทราย two-tone ครับผม Gen 4 QD 1.5 QD 1.5 ยังไงนั้นก็คือเราสามารถเปลี่ยนสปริงได้ที่แกนท้าย วิธีการนะครับ ก็ไม่ยากเลยสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนก็ติดตามในช่องบ้านๆได้เลยครับทำรีวิวแยกมาให้เลยนะสำหรับการเปลี่ยนสปริง เจ้าตัวพานท้าย แกนท้าย พวก S3 S4 เหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างตรงที่อุปกรณ์และวัสดุเท่านั้นเองครับ ส่วนด้านบนครับเป็น E&C 603 S3 นะครับ Gen 4 เหมือนกันเลย แต่เป็นสีดำด้านบนนะ ตัวบนจะเป็นสีดำนะครับ ตัวล่างเนี่ยจะเป็นสีทราย two-tone รางด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ 9 นิ้วครับ MK18 ตัวบนนะ ส่วนด้านล่างแจ้งไว้แล้ว Gen 4 เหมือนกันนะครับ by SHS by SHS ยังไงนะครับ ภายในเขาจะมีพวกเฟืองเป็น SHS นะครับ แล้ว nozzle เป็น nozzle ทองเหลือง รวมถึงเจ้าตัว Hop Up นะครับ Hop Up ก็เป็นงาน CNC เป็นสีน้ำเงิน เราจะมาเปิดให้รับชมพร้อมกันนะสำหรับเจ้าตัวชุด hop นะครับ แต่ภายในผมไม่แกะนะครับ แล้วก็พานท้ายผมทำคลิปแยกไว้แล้วอย่างที่แจ้ง แล้วพานท้ายเราสามารถเปลี่ยนสปริงได้เท่านั้นเองสำหรับตัวนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับที่เขาให้มาก็คือเฟสจากโรงงานเลยเดิมๆนะครับ เราไม่ต้องไปติดเลย ก็คือใช้แบบเดิมๆเปลี่ยนปลั๊กดินได้เลยครับ ถ้าใครชอบเกี่ยวกับเรื่องปลั๊กนะ ส่วนอุปกรณ์ที่วางอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ที่ชาร์จกระสุนต้องซื้อแยกเท่านั้นไม่มีแถมนะครับสำหรับงาน ENC โอเค ต่อมาเราจะมาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งครับว่าปืน Gen 4 ที่มาเนี่ยจะแตกต่างกับรุ่น Gen 2 Gen 3 เยอะไหมนะครับ ถ้าถามว่าเยอะไหมก็หลายจุดนะครับ จุดไหนบ้างก็จะเป็นหัวกระบอกสูบอลูมิเนียมนะครับ Air Nozzle อลูมิเนียม เกียร์เป็น QD 1.5 ก็คืออย่างที่ผมแจ้งก็คือถอดสปริงออกที่แกนท้ายได้เลย ส่วนเฟืองนะครับทำชุบแข็งเนาะ SSS หัวแบริ่งอลูมิเนียมนะครับ หรือ guide rod แบริ่งนั่นเอง ลูกสูบฟันเหล็กครับมีมาให้ด้วยเจ้าตัวนี้ แล้วเรือน hop เป็น CNC ของ SSS ครับ ท่อรีด 300มิลลิเมตรครับ ท่อทองเหลืองนะ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ตุดดำเหมือนเดิมนะ ผมดูแล้วยังไม่ได้มีอะไรแตกต่างครับ ถ้า S4 เนี่ยมันจะมีท่อรีดเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ 2 จะเป็น มอเตอร์ครับที่แตกต่าง มอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ตูดฟ้าจะมี torque เยอะกว่านะครับ ส่วนอื่นๆไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากเลยครับ แล้วผมว่า S3 ดีกว่า S4 ตรงไหน ตัวท้ายนะครับเขาไม่ได้ยึดติดกับแบริ่งออกมานะ คือจะแยกส่วนกันตามภาพนี้เลยครับ นี่มันจะมีส่วนที่แยกออกมานะครับ แบบนี้เลยสปริงก็แยกส่วนสปริงกับแบริ่งนะครับ หัวเจ้าตัว QD ของเขาก็จะแยกออกมาอีกจุดหนึ่งนั่นเอง ถือว่าง่ายต่อการใช้งานมากนะครับ แล้วหมดปัญหาเลยที่จะเปลี่ยนแกนท้ายหรืออะไรเงี้ยครับ เพราะว่า Gen 4 S4 เนี่ยเขาจะใช้เฉพาะ ของเขาเท่านั้นนะครับ ใช้ได้เฉพาะตัวของเขาเลย เพราะว่ามันจะต้องเอียงแกนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะถอด แต่ตอนนี้ไม่ต้องครับ ไปติดตามในช่องบอยบ้านๆได้เลยครับ ต่อมาเรามาดูความยาวและน้ำหนักกันสักหน่อยครับ ความยาวตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ มาดูกันครับ จะอยู่ที่ 85 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ผมวัดจากเจ้าตัวเซนติเมตรนะแล้วปรับท้ายระดับ 3 นั่นเอง ส่วนด้านบนนะครับจะอยู่ที่ 75 เซนระดับ 3 เหมือนกันนะครับ น้ำหนักตัวล่างตัวนี้จะอยู่ที่ 3 กิโลกรัมครับ ด้านบนจะเป็น 2.7 กิโล สีดำเป็น 2.7 กิโลนะครับ body เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่รางหน้าและความยาวเนาะ รวมถึงเจ้าตัว grip มอเตอร์แล้วก็พานท้าย พานท้ายจะเป็นสีออกทรายน้ำตาลนะตัวนี้นะออกเขียวๆนะครับ เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวนั้นก็ดำสนิทเลยสวยครับ marking อะไรก็โอเคนะสำหรับตัวนี้ body เป็น body โลหะนะครับ งาน ENC รางหน้าผมว่าสวยงามนะครับ มี marking อะไรมาให้สำหรับเจ้าตัว MK18 เนาะ ถือว่าสวยเลยทีเดียว เพราะว่าแต่ละตัวที่ทำมาก็ค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ทำมาหลอกนะ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูเจ้าตัว Hop Up ที่ผมแจ้งไว้จะเป็นงาน CNC CNC ดียังไงนะครับ จะมีความทนทานกว่าเจ้าตัว ABS นั่นเอง แต่ถ้าการใช้งานผมว่าก็ใช้ได้ปกติครับ ถือว่าโอเคกว่านะครับ ได้ความทนทานแล้วก็เรื่องลมอาจจะดีกว่านิดนิดหน่อยๆครับ นี่เป็นรหัสใต้กล่องไกเขานะครับ โอเค โบก็สามารถค้างได้เหมือนเดิมนะครับ เจ้าตัวโบของ ENC เนาะเราก็ตบโบครับ นี่นะครับ นี่เพื่อปรับ Hop Up นั่นเอง วิธีการปรับ Hop Up ผมก็ทำไว้หลายคลิปนะครับ ว่าเราจะปรับยังไง กรณีที่เราหมุนลงแบบนี้นะ ลูกจะเหินขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราหมุนไปด้านบนหมุนขึ้นอย่างเงี้ยหมุนตามนิ้วที่ผมดันไปนะครับ หมุนไปฝั่งนี้ นี่นะครับ หมุนไปอย่างนี้ มันจะทำให้ลูกเนี่ย มุดลง นะครับ แต่ถ้าเราไปหมุนอย่างเงี้ย หมุนลงมาด้านล่างนะครับ หมุนลงมาด้านล่าง มันก็จะทำให้ลูกเนี่ยเหินขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ลองไปปรับกันดูครับนี่นะครับ ภายในมันจะไปกดเจ้าตัวยาง hop นะครับ เพื่อที่จะทำให้ลูกเนี่ย ปรับสมดุลได้นั่นเองครับ โอเค ส่วนรางหน้า ก็สีสวยนะครับสำหรับ gen ใหม่ๆที่มาส่วนหน้าส่วนหลังปรับพับได้เหมือนเดิมครับ ไม่ค่อยได้มีอะไรแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ครับสำหรับปืนรุ่นที่เข้ามาของ ENC นะ เพราะว่าจะคล้ายๆกันหมดครับ จะแตกต่างเรื่องคุณภาพ แล้วก็ ตอนนี้ผมเห็นจะเป็นพวก S นะครับ S2 S3 นะฮะซะเยอะเลย แต่สไตล์ปืนยังเหมือนเดิมครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับที่การใส่แบบนะครับ ผมจะมาลอง test เจ้าตัวสีทรายดูนะว่าแรงสักเท่าไหร่นะครับ ก่อนจะ test พาไปดูสีดำสักเล็กน้อยครับว่าเป็นยังไงนะ หน้าตาปืนแกะกล่องใหม่เลยเจ้าตัวสีดำจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ภายในภายนอกที่ผมแจ้งไว้เหมือนกันนะ body โลหะนะครับ grip มอเตอร์เป็นสีดำเนาะตอนนี้ grip M4 ส่วน hop up นะครับ นี่ hop up เป็นงาน CNC เหมือนกันครับ นี่ครับผม รางหน้าเป็นรางหน้าสีดำอันนี้แสงอาจจะเข้าเยอะนิดหนึ่งนะครับ มันก็เลยทำให้ดูเป็นเงินเงินดำๆเนาะเพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนนั่นเองนะฮะที่ผมทำรีวิวส่วนหน้าส่วนหลังก็ปรับพับได้นะครับ ปลอกแสงเป็นเหมือนกันเลย ปลอกแสงก็เป็นทรง M4 CQB ทั่วไป โอเค ต่อมา ฝั่งนี้ครับเป็นลายโค้นะครับ หรือว่าลายม้านั่นเองเป็นลายลิขสิทธิ์ที่ทำกับเจ้าตัว MK18 เนาะ เพราะว่ามันจะมีหลายค่ายนะครับที่ได้ marking สมจริงมา อันนี้ผมว่าก็โอเคนะ ถ้าเทียบ กับรุ่นอื่นๆก็แจ่มเลย ใต้กล่องไกก็จะแจ้งเป็นเลขรหัส 603 นะครับ ตัวสีดำ safe semi-auto เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน body นี่ผมบอกเลยเหมือนกันนะ แต่ล็อตใหม่ๆมาผมว่าทำสีโอเคกว่านะครับ สีมันจะไม่มีรอยตำหนิอะไรเยอะนะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันจะมีแบบทำสีมาแล้วจากโรงงานเลยเราก็ไม่สามารถไปกระชับเขาได้นะครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่นำเข้ามาให้เราได้ใช้งานสำหรับเจ้าตัว BB gun กันนั่นเองครับ safe semi-auto ครับ มีเหมือนเดิมครับ โบะค้างได้เหมือนเดิมครับ นี่คันล้างดึงได้ปกติครับ นี่โบะ ครับผม ภายในเหมือนกันนะ S3 ครับ เปลี่ยนสปริงได้ที่แกนท้ายเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันครับ ส่วน magazine เขาให้มาก็เป็น magazine แบบปั่นลานนะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากครับ เพราะว่า ปั่นลาน 300 นัดอ่ะ มันใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวปืนรุ่นนี้ ใช้งานยังไง นี่ครับนำแม็กมาเปิดนะครับนำกระสุนใส่ลงไป นี่ครับ กระสุนเทลงไป 300 นัด เสร็จปุ๊บ เราก็มาปั่นนะครับ ปั่นลานใต้ตึกแม็ก แบบนี้นี่เอง โอเค เดี๋ยวผมจะมายิง test ให้รับชมนะครับ กับ ตัวสีทรายแล้วกันเนาะ เพราะว่าความแรงก็ห่างกันไม่เยอะครับ 400 FPS บวกแน่นอนนะ ขึ้นไปแน่นอน เพราะว่าความแรงเขาดีอยู่แล้วสำหรับ ENC ครับ มาครับ ตอนนี้ผมทำการบรรจุกระสุนลงใส่ magazine วิธีการก็ปั่นลานเหมือนที่ผมแจ้งไว้ นี่ครับ เห็นลูกไหมครับขึ้นมาแล้วครับ มีการปั่นก็ไม่ได้ยากนะสำหรับเจ้าตัวแม็กปั่น แล้วก็ปั่นลานไปเรื่อยๆครับให้กระสุนมันขึ้นมา อันนี้กระสุนมันขึ้นมาแล้วนะครับเสียงมันก็จะเปลี่ยน เราจะรู้ได้ไงว่าแมกกาซีนเต็มแล้วเวลาปั่นลานมันจะดังเสียงอีกแบบหนึ่งมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนี้เราก็พอได้เลยนะครับ โอเคนี่เดี๋ยวลองปั่น test ดูว่าจะเป็นยังไงนะ เปิดเครื่องวัดกระสุนกันสักหน่อยครับ มาดูว่าวันนี้เราจะ test ด้วยกระสุนขนาด 0.20 กรัม ความแรงจะมีอะไรแปลกกว่าเดิมไหมนะครับ แต่ความทนเหมือนเดิมครับงาน ENC ก่อนจะยิงนะผมใส่แบตไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวปืน มาดูกันครับว่าความแรงเท่าไหร่ครับ ยิง 10 นัดเข้าเซต อันนี้ผม test ความแรงให้ดูนะไม่ได้เน้นยิงเยอะนะครับ โอเค มาดูกันครับว่าความแรงเท่าไหร่ครับ สูงสุดอยู่ที่ 421 ครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 415 แล้วกลางๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 419 และดูการลมของเขานะถือว่าดีนะครับจากโรงงานเลย ปืนยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ถือว่าโอเคนะ ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับการใช้งานรุ่นนี้ ยิง auto เดี๋ยวลองมายิงกันครับว่าความแรงเท่าไหร่ด้วยวัดให้ชัดเจนกันไปเลย วันนี้ลองมายิงกันเป็นชุดนะครับสัก 1-2 ชุดนั่นเองครับ ไปที่ auto นะครับ โอเคพอนะครับยิง2ชุดพอ ผมไม่ได้สายเน้นแบบรัว auto หนักๆนะครับนี่427 ครับต่ำสุดไม่ได้ห่างกับ semi เลยถือว่า rate ดี โอเคดีเยี่ยมนะครับดีเยี่ยม หลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับเราก็ถอดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะอย่าให้ปืน มีปัญหาหรือว่าใส่แบบค้างไว้นะครับไม่ค่อยดีต่อเจ้าตัวปืน เนี่ยกระสุนมันอาจจะมีค้างในรังเพลิงเราก็ยิงเคลียร์ก่อนนะครับ โอเคอย่างนี้ไม่มี เราก็สบายใจได้ครับ ถอดแบต เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับถ้าเล่นเสร็จนะเรียบร้อยสำหรับการรีวิววันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับคลิปวิดีโอใหม่ๆถ้าใครอยากชมก็สามารถติดตามกับบอยบ้านบีบีกันได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบอยบ้านด้วยนะครับใครสนใจอุปกรณ์อื่นๆก็ติดตามใต้ลิงก์ครับขอบคุณครับ